ในเรื่องการปฏิรูปตำรวจเนี่ย ตัวชี้วัดไม่ได้ยากอะไร ถ้าเมื่อท่านบอกปฏิรูปแล้วเนี่ยตำรวจไปดูแลประชาชนไปหาประชาชน ไม่ไปหาผู้มีอำนาจนั่นแหละคือท่านปฏิรูปตำรวจสำเร็จแล้วตราบใดที่ท่านยังเห็นตำรวจไปอยู่หน้าบ้านผู้มีอำนาจทั้งหลายแหล่ นั่นไม่ใช่เป็นการปฏิรูปตำรวจเพื่อประชาชนแต่เป็นการปฏิรูปตำรวจเพื่อผู้มีอำนาจ ถ้าเรามีผู้กำกับ หรือตำรวจที่อยู่โรงพักทั้งหมดเนี่ยเข้าไปดูแลประชาชนไม่ต้องไปวิ่งเต้นไม่ต้องไปหาใครเขาไปทำงานให้ประชาชน รักษาความสุขเรียบร้อยตลอดวันให้ประชาชนคำตอบนี้ คงพอ ก่อนอื่นเราพูดเรื่องปฏิรูปเราต้องพูดว่าประชาชนต้องการอะไรจากตำรวจ ผมคิดว่าประชาชนต้องการว่าตลอดทั้งวันเนี่ย ตั้งแต่เช้าเขาตื่นมาเนี่ยบ้านเขาไม่ถูกงัด เขาไปทำงานรถไม่ต้องติดมากนัก กลางวัน ไปกินข้าว รถไม่โดนงัดตกเย็นกลับบ้าน หลับนอนมีความสุขไม่ต้องกลัวว่าคนร้ายจะงัดบ้าน ในสังคมที่เขาอยู่ ไม่มีบ่อนการพนัน ไม่มีสารประการผิดกฎหมายไม่มีนักเลงที่จะมาคอยละลานลูกหลานเขาหรือตัวเขา แค่นี้ผมเชื่อว่าประชาชนเนี่ยมีความสุข และชื่นชอบตำรวจแล้ว 80% ถามว่ากฎหมายฉบับนี้เนี่ย ทำแบบนี้ได้ไหม มันก็ต้องย้อนกลับไปว่าความสุขของประชาชนที่ผมกล่าวเนี่ยทั้งวันนั้นนะมันจะเกิดขึ้นได้จากอะไร เรียนเลยครับว่ามันเกิดจาก โรงพัก 1,483 โรงพัก ครอบคลุมทั่วประเทศ ทั้งบชน.และภูธร 1-9 ถ้าเรามีผู้กำกับ หรือตำรวจที่อยู่โรงพักทั้งหมดเนี่ยเข้าไปดูแลประชาชนไม่ต้องไปวิ่งเต้นไม่ต้องไปหาใครเขาไปทำงานให้ประชาชน รักษาความสุขเรียบร้อยตลอดวันให้ประชาชน มีผู้บังคับการ 87 คน คือผู้บังคับการจังหวัด 77 และในนครบาลอีก 9 คนไปกำกับดูแล แค่นี้ประชาชนก็มีความสุข จากการปฏิรูปตำรวจ ถามคำถาม แล้วผู้กำกับกับผู้การเนี่ยมันจะเข้าไปดูแลประชาชนเนี่ยอย่างไร ทำไมมันถึงไม่เกิดขึ้น ผมตอบได้เลยว่าผู้กำกับกับผู้การเนี่ย ที่ยังไม่ทำหน้าที่ไปดูแลประชาชนให้เกิดความสุข อย่างที่ผ่านมาเนี่ย คนสองกลุ่มเนี่ยมันจะเกิดมาจาก ผู้บัญชา3ระดับ 1คือผู้บัญชาการ 2คือคณะกรรมการกตล.ซึ่งเป็นองค์กรกลางมหานคร3ก็คือผบ.ตร.
ถ้า3คนนี้เป็นหลัก มันการสรรหาผู้กำกับหรือผู้การ มันก็จะได้ผู้กำกับและผู้การอย่างที่ผมบอก แต่ทุกวันนี้ ตัวผู้จัดการเอง ก็ยังจะต้องวิ่งเต้น ตามร่างกฎหมายฉบับนี้ ถ้าเราทำตามนี้ มันก็จะมีผู้จัดการ4แบบ ที่จะต้องวิ่งเต้น ผมใช้ว่าวิ่งเต้นเพราะว่าการจะเป็นผู้จัดการตรงไหน ขึ้นอยู่ กับผู้บัญชา ที่ผมบอก4แบบคือแบบที่1เนี่ยเป็นผู้จัดการที่ทุกคนอยากเป็นก็คือผู้จัดการนครบาลผู้จัดการภูธร1ถึง9และผู้จัดการในหน่วยปฏิบัติอีก6หน่วยอย่างเช่นตชด.สตม.ท่องเที่ยวสันติบาลปส.อะไรพวกนี้16คน16ที่ที่ทุกคนอยากเป็น ส่วนที่เหลืออีก13ที่ เป็นผู้ บัญชาการฝ่ายหน่วยการ กลุ่มหนึ่ง5คน มีอำนาจแต่งตั้งแต่อีก8คนไม่มีอำนาจแต่งตั้ง ผู้จัดการอีกประเภทหนึ่งคือผู้จัดการประจำอย่างเช่นเจเล ทั้งหมดเนี่ยมี29กองบัญชาการ42ผู้บัญชาการ แต่มีถึง4แบบใครๆก็อยากเป็นผู้จัดการแบบที่1ฉะนั้น ก็ต้องไปวิ่งเต้นไปหาผู้มีอำนาจไปขอเพื่อจะเป็น เมื่อผู้จัดการจะต้องทำอย่างนี้แล้วเนี่ย การสรรหาผู้กำกับหรือผู้การเนี่ย จะเป็นตัวตัวเองได้ไหมท่านก็ลองคิดดูเอา ข้อที่2คือกตล.กตล.เนี่ยต้องเป็นองค์กรกลางที่คอยดูแลเมื่อมีกตล.ลักษณะแบบนี้เนี่ยมันก็ไม่สามารถจะเชื่อมั่นได้ว่าจะดูแล การแต่งตั้งให้เป็นธรรมได้ และกตล.แบบนี้จะเป็นคนสรรหาผบ.ตร.ถามว่าจะได้ผบ.ตร.แบบใด ในเมื่อทั้ง3ส่วนคือผู้จัดการกตล.และผบ.ตร.เนี่ย มันไม่เป็นหลัก แน่นอนท่านก็จะไม่ได้ผู้กำกับที่ดูแลประชาชนท่านก็ไม่ได้ผู้การที่ดูแลประชาชน ทั้งหมดก็จะเข้าสู่กระบวนการที่ต้องไปหาผู้มีอำนาจ ไม่ว่าจะเป็นด้านการเมืองหรือผู้อำนาจที่มีอำนาจด้านการเงินในสังคมเรา เมื่อต้องไปหาถามว่า เขาเหล่านั้นจะอยู่ดูแลประชาชนหรือเขาจะต้องไปอยู่หน้าบ้านของผู้มีอำนาจทั้งหลาย ผมบอกได้เลยนะครับว่าในเรื่องการปฏิรูปตำรวจเนี่ย ตัวชี้วัดไม่ได้ยากอะไร ถ้าเมื่อท่านบอกปฏิรูปแล้วเนี่ยตำรวจไปดูแลประชาชนไปหาประชาชนไม่ไปหาผู้มีอำนาจนั่นแหละคือท่านปฏิรูปตำรวจสำเร็จแล้วตราบใดที่ท่านยังเห็นตำรวจไปอยู่หน้าบ้านผู้มีอำนาจทั้งหลายแหล่ นั่นไม่ใช่เป็นการปฏิรูปตำรวจเพื่อประชาชนแต่เป็นการปฏิรูปตำรวจเพื่อผู้มีอำนาจ คำตอบนี้ คงพอ ที่สังคมจะเข้าใจในเรื่องการปฏิรูปตำรวจมันไม่ใช่เรื่องยากเลย หลักสำคัญ ผู้มีอำนาจในปัจจุบัน จะต้องเสียสละอำนาจ ตัวเองที่มีอยู่ คิดเสมอว่าการแต่งตั้ง ไม่ใช่เพื่อทำให้คนที่รับการแต่งตั้งมาหาท่าน ท่านวางกรอบการแต่งตั้งเพื่อให้คนไปทำงานให้ประชาชน อย่าวางกรอบการแต่งตั้งเพื่อให้เขามาหาท่าน ทำได้ไม่ยากเลย นะครับการแต่งตั้งระดับล่าง นะครับระดับปฏิบัติที่ต้องดูแลประชาชน ท่านต้องให้ประชาชนมีส่วนร่วมในการออกความเห็นหรือประเมินตำรวจเหล่านั้น เมื่อประชาชน ที่จะต้องมีส่วนร่วมในการประเมินตำรวจเพราะตำรวจต้องออกไปดูประชาชนคนที่เห็นตำรวจทำงานมันคือประชาชนไม่ใช่นาย นายเห็นเพียงเล็กน้อยนายฟังแต่วิทยุ แต่ประชาชนเท่านั้นที่จะเห็นว่าตำรวจทำงานจริงหรือเปล่า ท่านให้ ประชาชนมีส่วนในการประเมินผลและมีส่วนร่วมในการให้ความเห็นว่าตำรวจคนนั้นคนไหนทำงานดีและควรจะได้รับการเลื่อนตำแหน่ง ซึ่งสิ่งเหล่านี้ไม่ได้มีเรื่องยากมันสามารถให้ประชาชนประเมินตำรวจเพื่อการแต่งตั้งได้ ถ้าประชาชนประเมินตำรวจเพื่อการแต่งตั้งประชาชนตำรวจก็ต้องไปหาประชาชนไม่มาหาผู้บัญชา นั่นคือส่วนที่อยู่ดูแลประชาชนอีกส่วนหนึ่งคือเมื่อระดับสูงขึ้นไปแล้วเนี่ยผมอยากจะเรียนอย่างนี้ว่า ท่านเอาตำแหน่งประจำทั้งหลายแหล่หรือผู้ทรงวุฒิทั้งหลายแหล่เอาออกเถอะครับ ท่านให้ตำรวจระดับผู้การขึ้นไปเนี่ยได้เจริญเติบโตโดยไล่อาวุโสเหมือนผู้พิพากษา คนเป็นถึงระดับผู้จัดการแล้วเนี่ยความรู้ความสามารถไม่ต่างกัน ไม่ต่างกัน ฉะนั้นให้เขาโตแบบไล่อาวุโส เมื่อเขาขึ้นไปเป็นถึงรองผบ.ให้เขาเป็นกตล.เขาจะมีความมั่นคงในตำแหน่ง ที่จะกล้าออกเสียง ที่จะกล้า ทำอะไรเพื่อส่วนรวม ท่านไล่อาวุโสซะ นะ การเป็นผู้จัดการท่านอย่าให้ผู้จัดการมี4แบบ ให้ผู้จัดการเหลือสัก2แบบ เอาผู้จัดการประจำออกไป มี29กองบัญชาการก็มี29คน นะไม่เปลืองงบประมาณ ตำรวจในสายปฏิบัติก็โตในสายปฏิบัติตำรวจในสายอำนวยการก็โตในสายอำนวยการไม่ต้องมานั่งวิ่งเต้นเขาก็มีความมั่นคงในตัวเขา